มีใครอยากเข้าห้องน้ำบ้าง มีไหม ยกมือสูงสูง มีไหมครับ โอเคนะ เดี๋ยว ในระหว่างที่ วิทยากรกำลัง จัดเตรียมอุปกรณ์ ในห้วงเวลานี้เดี๋ยวให้คุณครูปล่อยเด็ก เข้าห้องน้ำสัก10 นาทีนะ ไม่ต้องเปิดดังก็ได้ นะ ก็ ห้องน้ำเนี่ยมีอยู่ รอบทิศนะ ทิศตะวันออกนี่อยู่หลังศาลาหลวงปู่ฟั่นตรงนี้นะ ชุดหนึ่ง ด้านหลัง นะจะเห็นประตู ทางออก นะซึ่งมีสองฝั่งมีประมาณ ฝั่งละเกือบ10 ห้อง แล้วก็ทิศตะวันตกติดกับตลาดเขียวนะชิดกำแพงนะ อีกทิศหนึ่ง มีประมาณ70 กว่าห้อง ทีนี้ เวลาเข้าห้องน้ำนะ ให้ถอดรองเท้านะก่อนที่จะไปเข้าห้องน้ำนะเพราะว่า ห้องน้ำเราก็สะอาดดีอยู่แม่ชีดูแลพระสงฆ์ช่วยกันดูแลอย่างดีเลย นะทีนี้ ในช่วงเวลาที่ เตรียมความพร้อม ณเวลาตรงนี้นะให้เวลา10 นาทีเดี๋ยวให้คุณครูช่วย ปล่อยเด็กเข้าห้องน้ำก่อนนะ ช่วยบริหารจัดการให้หน่อย
นักเรียนครับอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ไปเข้าห้องน้ำทีละชั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าไปพร้อมกันเนี่ยจะวุ่นวายแน่นอนนะครับ ตอนนี้ป .3/1 นะครับ
คนไหนที่ปวดปัสสาวะนะคะซ้ายมือเรามีตรงที่ครูศรีชี้ลงไปทางซ้ายมือเด็กๆแล้วก็ขวามือก็มีนะคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศในการพักเบรกแล้วก็ ให้ เด็กนักเรียนได้เข้าห้องน้ำนะคะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ ก่อนเข้าการอบรมคุณธรรมจริยธรรม
หัวไว้ค่ะ
ของสำนักวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะ
จับหัวไว้ที่นั่งลง เราจับหัวไว้
ภาคเช้านี้ก็จะเป็นของพระอาจารย์
เดี๋ยวครูศรีจะเดิน
สำเริงโกวิโทหรือพระอาจารย์ต้นนะคะ แล้วก็พระอาจารย์
เราจะไม่ให้กลับโรงเรียนนะคะลูก มีแล้วมีแล้ว
พระอาจารย์พิธิวัฒน์นะคะปุญญกุศโลนะคะในภาคเช้าในการที่จะดูแล
ได้ยินเสียงมาจากไหน
นักเรียนในช่วงเช้านะคะแล้วก็ส่วนช่วงบ่ายจะเป็นการแบ่งกลุ่มนะคะทั้งหมดมีจำนวน5กลุ่มด้วยกันเพราะว่าเด็กมีจำนวน 350 กว่าในวันนี้นะคะ
ได้ยินเสียงมาจากไหนคะ หนึ่ง สอง ไปแล้วนะคุณครูศรีเดินไปแล้วนะคะเสียงมาจากไหนคะเดี๋ยวเราจะให้มาโชว์ค่ะ
เด็กเยอะมากดังนั้นช่วงบ่ายก็จะเป็นการแบ่งกลุ่มแบ่งฐานในการ
วันนี้พระอาจารย์มีเกม มีความรู้เยอะแยะเลย
เรียนรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็แต่ละ
นะคะเดี๋ยวเราจะได้อาจจะได้มาออก
ฐานหรือจุดต่างๆนะคะ
มาแสดงก็ได้ที่หน้าแถวของเรานะคะ มีเสียงแล้ว อ๋อคนนี้เอง ไหนแข่งกับผู้ชายดูสิ อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะ ได้ยินพระอาจารย์บอกว่ามาจากโรงเรียนไหนเนี่ย นั่งพับเพียบด้วย อุ้ย ตอนนี้ได้ยินพระอาจารย์บอกว่า น่ารักมากเลย อ่ะ ทุกคนฟัง เช้าเนี้ย จะมีพระอาจารย์ ไม่รู้ว่าพระอาจารย์จะให้เราทำอะไรก็ไม่รู้ตื่นเต้นมากเลย อุ้ยเสียงมาจากไหน อุ้ยผู้หญิงน่ารักมากเลยไม่มีเสียงเลย รู้ไหมคะ วันนี้เด็กๆจะได้ออกทีวีด้วยนะ ผู้ชาย ผู้ชายหนึ่ง ผู้ชายสอง วันนี้เด็กๆจะได้ออกทีวีด้วยนะเอาหันหน้าไปข้างหน้า เดี๋ยววันนี้พระอาจารย์จะให้เราทำอะไรก็ไม่รู้ตื่นเต้นมากเลยทุกคนเงียบค่ะ โอ้ขอชื่นชมผู้หญิงนะคะ ไม่มีเสียงเลย ไหนผู้ชายแข่งกับผู้หญิงดูซิว่าใครจะเงียบที่สุด อุ้ยตอนนี้ผู้ชายชนะละผู้ชายเงียบ
อันนี้เป็นบรรยากาศก่อนเริ่มการอบรมนะคะ
เห็นไหมคะ ตอนนี้เขากำลังถ่ายทอดสดออกทีวีนะเสียงใครกระดุกกระดิก ขอชื่นชมผู้หญิงนะคะผู้หญิงไม่มีเสียงเลย ช่วงที่เรารอเพื่อนๆอยู่ค่ะ เด็กๆเอามือลงค่ะ แล้วเอามือขวาทับมือซ้าย เห็นไหมคะกล้องกำลังจับนักเรียนอยู่เห็นไหม คุณครูศรีเดินไปหาใครก็คนนั้นแหละดื้อ เงียบเงียบ เงียบเงียบ พระอาจารย์กำลังจะฉายอะไรไม่รู้ไม่ดู ทุกคนเงียบเงยหน้ามองไปข้างหน้าค่ะ ทุกคนเงียบค่ะ เห็นไหมคะ ครูศรีขอชื่นชมนะคะ โอ้โหป.3 ป.4 ปีนี้ ทำไมเสียงเงียบจังเลย ตรงแล้วก็นิ่งค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ มีคนชมแล้วเนี่ย